สวัสดีครับสวัสดีค่ะ,คะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะสำหรับเสาร์นี้นะเสาร์ที่19ค่ะอยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะท่านผู้ชมครับเปิดรายการมาเนี่ยนะฮะผมอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการให้ข้อมูลท่านผู้ชมก่อนเลยโดยเฉพาะคนที่ทําประกันโควิดเอาไว้ประกันโควิดในปัจจุบันครับท่านผู้ชมฮะจะมีปัญหาใหญ่ๆอยู่2เรื่องเรื่องแรกเนี่ยนะฮะคือ ทำประกันโควิดติดโควิดสุดท้ายจะไปเบิกเคลมกับทางบริษัทประกันภัยคเบิกไม่ได้เจอจ่ายไม่จบเอออันนั้นอนะเคสหนึ่งะนะฮะส่วนกรณีที่2เนี่ยคือบริษัทประกันบอกขอเอกสารเพิ่ม,มเพราะว่าเอกสารที่คุณส่งมายัางพิจนารณาไม่ได้เออคนที่เขาเป็นผู้ป่วยเนี่ยเขาก็เอยบริษัทดึงเชงหรือเปล่าประวิงเวลาหรือเปล่า นะฮะ,ะเอาเป็นว่าผมมีโอกาสไปคุยกับผู้บริหารของทิพยประกันภัยนะฮะคุณสมพรสืบทวินกุลถึงประเด็นที่เกิดขึ้นซึ่งตอนแรกเอาจริงๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอาเ้าโดยเฉพาะเรื่องของการชดเชยรายไ,ได้เวลาเป็นโควิดไปนอนฮอสีิทอลไปนอนโรงพยาบาลเอ้าสุดท้ายออกจากโรงพยาบาลจะไปเคลมค่าชดเชยรายได้แล้วเคลมไม่ได้มผมก็งงเหมือนกันทำไมเคลมไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับคุณสมพร เกตทุกประเด็นะนะฮะเพราะว่ามันมีระบุไว้ในกรมทรรม์อยู่คำคำหนึงเนี่ยแหละฮะเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญที่ทางประกันภัยเขาจากพิจรารณาเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยากให้ทุกท่านได้ฟังกันเพราะว่าถือว่าเป็นสิทธิ์ของคนที่ทําประกรันภัยนะฮะโดยเฉพาะประกันโควิดนะฮะไปดูพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่ทิพยประกันภัยนะครับ มาเคลียร์ทุกข้อสงสัยกันเกี่ยวกับความคุ้มครองโควิดหรือเราเรียกกันว่าประกันโควิดเนี่ยนะครับคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครก่อนหน้านี้นเนี่ยมีคนทําประกันโควิดซื้อประกันโควิดไว้แต่ประเด็นคือไม่สามารถที่จะเบิกเคลมได้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ความคุ้มครองเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมบางคนเคลมได้บางคนกรณีเดียวกันเลยเข้านอนโรงพยาบาลแต่เคลมไม่ได้อันนี้หลายคนสงสัยเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ผมมาพูดคุยกับดรสมพรสืบทวินกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยกพยัครปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยพยัประกันภัยจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับคุณสมพรครับสวัสดีครับผมครับก่อนที่จะลงรายละเอียดครับคุณสมพรครับผมผมอยากจะถามอย่างนี้ก่อนครว่าทางทิพยพยประกันภัยเนี่ยทำแผนออกมาในการคุ้มครองโควิดจริงๆแล้วครอบคลุมขนาดไหนครับครับก่อนที่จะพูดถึงแผนของทิพยพยประกันภัยผมขออนุญาตพูดถึงภาพรวมของการประกันภัยโควิดดีไหมครับ เพื่จอจะของทิพยะายใช่ไหมขอ,ข,อของทั้งอุตสาหกรรมเลยเพื่อจะให้คนเห็นภาพรวมกว้างๆครับในเรื่องของการประกันภัยโควิดนะครับเฉพาะโควิดอย่างเดียวนะครับมันมีการประกันภัยอยู่2แบบ,บอย่างชัดเจนนะครับแบบที่1ที่เขาเรียกว่าเติจ่ายจบ <อ ứng S 2> ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับกลุ่มที่2นั้นเนี่ยครับจะเป็นกลมอรรันประเภทที่ว่า รักษาพยาบาลหรือเป็นเงินชดเชยกลุ่มเนี้ยก็จะอยู่ในกลุ่มของการประกันสุขภาพโดยทั่วไปซึ่งมีขายทั้งบริษัทประกันชีวิตและบริษัทประกันวินาศภัยทั่วไปซึ่งในเรื่องของความคุ้มครองในเรื่องของการติดเชื้อและป่วยนั้นเนะครับก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆครับกลุ่มที่1ก็คือในเรื่องของการประกันแล้วเมื่อพบว่าป่วยนะครับเข้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนอกแล้วกับอีกอันก็คือเป็น IPD ก็เป็นผู้ป่วยในใสองอันเนี้ย ถ้าเราซื้อกรมธรรม์ที่มี IPD หรือ OPD ก็จะได้รับความคุ้มครองตามนั้นทีนี้ตัวการเป็นผู้ป่วยในนั้นเนี่ยก็จะมีข้อกําหนดว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับก็คือโดยทั่วไปก็จะระบุในเรื่องของความจําเป็นทางการแพทย์แล้วเวลามีการขยายความว่าความจําเป็นทางการแพทย์ที่ว่านี้หมายถึงอะไรก็จะมีการระบุไว้ว่าความจําเป็นทางการแพทย์ที่จะได้รับการรักษาพิบาลตามแนวเวชปฏิบัติที่ประกาศใช้อยู่ในแต่ละช่วงเวลาผมถึงพยายามจะเล่าให้ฟังว่ามันต่างกันค กรมธรรม์แรกเลยที่บอกว่าเอจอจ่ายจบนั้นเนี่ยครับเขาคุ้มครองทุกกรณีที่ติดเชื้ออันที่ติดเชื้อได้ความคุ้มครองแต่ในกลุ่มที่สองที่เป็นกลุ่มของค่ารักษาพยาบาลน,นั้นเนี่ยจะมีการระบุเหตุผลและความจําเป็นของการรักษาพยาบาลซะก่อนแล้วถึงจะแปลว่ามีการรักษาพยาบาลอย่างไรนะครับทีนี้ในกลุ่มที่เป็น IPD เป็นผู้ป่วยในนะครับความคุ้มครองก็แยกออกเป็นสองสองแขนงง่ายๆเลยครับอันที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับหรืออันที่สองก็คือเป็นเงินชดเชย แต่ไม่ว่าจะเป็นค่า,ารักษาพยาบาลหรือเงินชดเชยนั้นต้องมีเหตุนําที่เหมือนกันก็คือว่าผู้ป่วยท่านนั้นหรือผู้ประกันภัยท่านนั้นได้รับการติดเชื้อและป่วยจนถึงขั้นที่ว่ามีความจําเป็นทางการแพทย์ที่จะได้รับการารักษาพยาบาลและเมื่ออยู่ในลักษณะอย่างนั้นค่า,ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นก็ไปเบิกจากบริษัทประกันภัยได้ในในหมวดของค่า,ารักษาพยาบาลหรือถ้านในกรณีที่มีหมวดของความกา,ารชดเชยาาน,นะครับ ก็ไปเบิกจากเงินชดเชยได้ตามที่ตกลงกันว่าวันละเท่าไหร่ไม่เกินกี่บาทก็ว่ากันไปครับของทิพยประกันภัยทําแผนด้านไหนบ้างครับของทิพยประกันภัยนั้นเนี่ยนะครับเราไม่มีการรับประกันภัยในเรื่องของเกือจ่ายจบนะครับเรารับประกันภัยเฉพาะในอันที่สองก็คือว่าในเรื่องของการป่วยจนเข้ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลนะครับซึ่งเรามีทั้งสองแผนไม่ว่าจะเป็น IPD หรือ OPD แล้วแต่ที่ผู้ประกันภัยจะเลือกซื้อถ้าในกรณีที่ซื้อ i อ d นะครับ ก็ต้องทริกเกอร์ว่าเขาได้รับเชื้อและป่วยนะครับจนมีความจําเป็นนำแพทย์ที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับก็บจะมีสิทธิ์ขอรับค่าสิทธิ์หม่ได้หรือว่ามีสิทธิ์ขอรับเงินชดเชยได้ครับนะครับในกรณีที่เขาซื้อเงื่อนไขเป็น OPD นะครับก็ทันทีที่เข้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาลนะครับก็สามารถจะนาบินค่าสาธารณมาเบิกได้เลยไม่จำเป็นต้องนอนค้างอยู่ที่โรงพยาบาลจริงๆ<ม>ของที่พยาเรารยังมีอีกหนึ่งแผนที่เราเรียกว่าเป็นแผนโคมา่า อันนั้นจะเป็นแผนที่ว่าถ้าซื้อประกันภัยแล้วปราก,กรว่าป่วยจนกระทั่งอาการพัฒนาไปจนกระทั่งถึงขั้นโคม่าหรือใกล้เสียชีวิตถึงจะได้ความคุ้มครองนั่นก็จะเป็นอีกแผนที่เรามีอยู่ตอนที่ผมดูจากตามข่าวนะคุณสมพรที่คนยังเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอยู่โอพีดีเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าพอไม่สบายเป็นโควิดไปหาหมอหมอจ่ายยาโอเคเราก็มีค่าใช้จ,จ่ายเท่าไหร่ก็มาเบิกกต่ทางทิพย์พยาแต่ที่เป็นประเด็นคือ IPD คือคนที่รักษาในฐานะที่เป็นผู้ป่วยในครับแล้วเขามอกว่าเอ้ยเขาซื้อประกันที่ชดเชยรายได้ของเขาไว้แล้วบางทีเอ้ยมามาแฝกเคลมมาเบริร์แต่ทางงทางบริษัทก็บอกว่าขอเอกสารเพิ่มเติมเนื่องจากใบรับรองแพทย์อาจจะเขียนไม่ชัดเจนคือตรงนี้หมายความว่ายังไงสิ่งที่มีปัญหามากในขณะนี้นะครับท็ททำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนก็คือผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว ซึ่งตามแนวเวชปฏิบัติก็บอกมาชัดเจนว่าผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวคือผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยหรือแทบไม่มีอาการ,รนะครับหรือมีอาการตามคุณลักษณะที่เขากําหนดไว้4ีหอย่างซึ่งกลุ่มนี้นี่นะครับไม่มีความจําเป็นที่จะต้องเข้าไปรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยในเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้นี่ครับถึงมีสัพ์ใหม่ขึ้นมาก็คือกลุ่ม Isolation ทั้งหลาย รงนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้รับความคุ้มครองตามสัญญาประกันภัยครับตามความเข้าใจของผมกับคนส่วนใหญ่นะก็จะเข้าใจว่าโอเคโอมายโซเลชั่นคอมมูนิตี้ไอโซเลชันไม่ได้รับความคุ้มครองในเรื่องของการชดเชยไรายได้อยู่แล้วละแต่ถ้าเข้านอนโรงพยาบาล Ho สปิตอลโรงพยาบาลสนามไม่ว่าจะก,กรณีอะไรจากโควิดเนี่ยนะรเราจะได้รับความคุ้มครองแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมาดูในกรมธรรม์ที่บอกว่าต่อท้ายว่ามีความจําเป็นทางการแพทย์ตามมาตรฐานทางการแพทย์แนวเว็ปฏิบัติ ต้องมีพ่วงตรงนี้เข้าไปด้วยใช่ไหมใช่ครับคือจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับในเรื่องของการที่คนที่เจ็บป่วยไม่ว่าในเรื่องใดก็ตามแต่การที่จะถูกวินิจฉัยว่าควรจะต้องเข้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาลเราก็เป็นผู้ป่วยในหรือไม่นะครับก็จะมีแพทย์ที่ให้การรักษาเนี่ยเป็นคนพิจารณาครับาาแต่แพทย์เองก็จะมีแนวเวทปฏิบัติที่เขาจะต้องดําเนินการตามนั้นว่าลักษณะอย่างใดถึงควรจะกลายเป็นผู้ป่วยในไม่เช่นนั้นนะครับถ้าไม่มีแนวลักษณะอย่างนี้นะใครที่เดินผ่านโรงพยาบาลไป ทำการตรวจนู่นตรวจนี่แพทย์จับอดไม่หมดเลยมันก็จะเป็นคอร์สแบบมหาศาลเพราะฉะนั้นมันต้องมีเหตุผลและความจําเป็นทางการแพทย์นะครับในระดับหนึ่งที่บอกว่าคนคนนี้ควรจะต้องอยู่โรงพยาบาลในฐานาะที่เป็นผู้ป่วยในหรือไม่ทีนี้คนที่อยู่ในโฮมไอโซเลชันหรือว่าคอมมูนิตี้ไอโซเลชันหรือว่าโคเทลไอโซเลชันคนเหล่านี้ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้ความคุ้นครองโดยสิ้นเชิญครับถ้าบังเอิญเขาซื้อประกันภัยที่เราเรียกว่า OPD คือผู้ป่วยนอกเอาไว้นะครับ คนนี้เขาจะได้รับความคุ้มครองครับแต่เขาต้องมี OPD นะครับแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลในฐานะที่เป็นแพทยสาวิาบาลในฐานะผู้ป่วยนอกก็สามารถจะเรียกคืนจากบริษัทประกันภัยได้ครับเมื่อสักครู่นี้คุณสมพรพูดถึงแนวเวทปฏิบัติผมอยากทราบรายละเอียดของแนวเวทปฏิบัติว่าว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง,งคือข้อเกณฑ์นแนวเวทปฏิบัติถ้าเรามองภาพร,มรวมๆเลยนะครับ mm hmm. เพื่อให้เกิดความเข้าใจ แม้กระทั่งในระบบสาธารณสุขเองในการสื่อสารให้กับระบบสาธารณสุขทั้งระบบเน mm ี hmm. ่ยซึ่งมีทั้งโรงพยาบาลของรัฐของเอกชนเป็นจํานวนมากก็เ,เลยมีการกําหนดแนวทางเอาไว้เพื่อความเข้าใจง่ายๆ mm hmm. โดยแยกอาการของผู้ป่วยเป็นสามกลุ่ม <Yeah. S 2> เรียกว่ากลุ่มสีเขียวสีเหลืองและสีแดงแล้วบอกว่ากลุ่มสีเขียวนั้นคือกลุ่มที่ถึงแม้ว่าพบว่าติดเชื้อแต่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมากอาจจะมีการเจ็บคออาจจะมี อาการต่ र, างๆ3 4อย่างที่ระบุเอาไว้<ม>แต่กลุ่มนี้ถือว่าเป็นสีเขียวแล้วกลุ่มที่2ก็จะบอกว่าเป็นผู้ป่วยสีเหลือง <ico. S 1> ก็จะระบุลักษณะอาการออกมาว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้ป่วยสีแดงนะครับเหลืองกับแดงนั้นนี่นะครับตามแนวเวชปฏิบัติว่าก็ระบุอย่างชัดเจนวนะ่า2กลุ่มนี้ควรจะต้องได้รับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลเพราะฉะนั้น2กลุ่มนี้นะครับถ้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาลและเอกสารระบุออกมาชัดเจนว่าอยู่ใน2กลุ่มนี้ เราก็จ่ายทุกกรณีไม่ได้มีปัญหาว่าเราไม่จ่ายในกรณีใดเลยคุณสมภพรฮะแล้วยังอนุโลมอยู่ไหมฮะผู้ป่วยที่พักใน HICI แล้ว,วได้ชเชลยรายได้ครับคือคําสั่งนั้นนะครับสิ้นผลไปตั้งแต่วันที่31ตุลาคม2564นะครับแล้วก็เราเพิ่งจะได้มีการพูดคุยกันระหว่างคอพอพอสมาคมประกันชีวิตสมาคมประกันสัพคมว่าเราจะมีการปรับแก้เงื่อนไขหรืออนุโลมอย่างไรเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับ ก็ได้มีข้อตกลงกันในเบื้องต้นนะครับว่าเราจะน,นําแนวความคิดนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่คอพอต้องเป็นคนออกประกาศงั้นผมขออนุญาตคุณสมพรได้สรุปเอาประเด็นนี้ก่อนเพราะว่าคนยังยังเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะเกี่ยวกับค่าชดเชยรายได้เป็นโควิดแล้วเข้าโรงพยาบาลก็มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามฮอสพีเทลสามารถเบอร์ค่าชดเชยรายได้ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขต่อท้าย ก็คือคาว่ามีความจำเป็นทางการแพทย์ตามมาตรฐานทางการแพทย์แนวเว็ปฏิบัติซึ่งปัจจุบันมีอยู่ข้คข้อนะฮะอันนี้ก็สื่อสารตรงนี้ให้เข้าใจตรงกรันหรือข้อที่6ก็คือคตามความเห็นของแพทย์เพราะฉะนั้นแพทย์ก็ต้องระบุมาเลยว่าถ้านต้องเลยจากห้าข้อแล้วตัวแพทย์ที่ทําการรักษานะั้นนะครับเห็นว่าจําเป็นต้องเข้ารักษาพยาบาลเพราะอะไรก็เขียนไปเลยถ้าอย่างนั้นก็ใหญ่ตายแล้วขางของเช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นใบรับรองแพทย์ที่ว่าผู้ป่วยติดโควิดจริง จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล5วันตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้อย่างนี้น,น้อยไปนะฮะไม่ได้เพราะมันไม่เห็นความจำเป็นทางการแพทย์นะครับทีนี้ผมอยากจะเพิ่มเติมเอกสารที่จะแฟกเคลมต้องเตรียมยังไงฮะให้ครบถ้วนเอาแบบที่ว่ายื่นไปครั้งเดียวแล้วผ่านเลยฮะไม่ต้องมาขอวิ่งไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าไปโรงพยาบาลก็เป็นปัญหาคนเยอะอีกครับครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอกสารที่ใช้ในการที่เรียกร้องค่าเสียหายทดแทนนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของบินค่าสาพยาบาลอันที่2ก็คือในเรื่องของใบรับรองแพทย์ถ้าไม่มีหลักฐานอย่างนี้นะครับก็อาจจะเอาในเรื่องของประวัติการรักษาพยาบาลถ้ามีเหตุผลและความจำเป็นทางการแพทย์ปรากฏอยู่ที่หนึ่งที่ใดในนั้นนะครับเราก็พิจารณาชดใช้ให้โดยไม่ได้ชักช้าแต่ประการใดครับคุณตงพรครับปัจจุบันเราเคลมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับครับสำหรับช่องทางในการที่จะใช้สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมจากที่พิพากษ์ไทยนะครับง่ายๆที่สุดเลยนะครับโทรเข้ามาที่1736 นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่สินใหม่ของเราเจ้าหน้าที่ Call Center ของเราคอยรับเรื่องทั้งหมดนะครับ<ม>หรือจะส่งอ e ีเมลมานะครับที่อีเมลคลมอันเดอร์สกอรเ a ย h นะครับก็สามารถจะติดต่อได้นะครับหรือว่าท่านที่ไม่สะดวกจริงๆเลยจะส่งปริีนีมาก็ได้นะครับและในกรณีที่ท่านอาจจะอยู่ในต่างพื้นที่นะครับอาจจะอยู่ใกล้สาขาทิพยะ ก็เข้าไปที่สาขาวิพยะได้ทุกที่ทุกสาขาและวิธีที่สะดวกสําหรับคนในยุคปัจจุบันนี้อีกทีหนึ่งนะครับเรามีแอปพลิเคชันที่เราเรียวกว่าทิปแฟลชเคลมนะครับฟลชที่หมายถึงแสงแฟลชนี่นะครับก็สามารถจะไปดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับไปเสชคำว่าทิปอย่างเดียวขึ้นมาเดี๋ยวก็จะมีคำว่าทิปแฟลชเคลมขึ้นมาให้ select ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำตามอินสตราคชั่นที่อยู่ในนั้นก็สามารถจะเคลมได้ทุกอย่าง ในที่แฟลชเคลมนั้นเราสามารถจะถ่ายรูปเอกสารแนบติดไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็เอกสารตัวจริงก็เก็บไว้ที่เรารนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการดาเนินการให้ครับสุดท้ายครคุณสมพตนะิฮะตอนนี้โควิดก็ระบาดกันเยอะอยู่ถ้าจะมาซื้อความคุ้มครองโควิดตอนนี้ที่พยประกันภัยมีอะไรที่คุ้มครองเราได้บ้างฮะตอนนี้กรมธรรม์ประกันภัยโควิดนะครับเรามีเฉพาะกรมธรรม์ประกันภัยโควิดที่คุ้มครองเฉพาะในกรณีโคม่าเท่านั้นอ๋อโคม่าอย่างเดียวโคม่าอย่างเดียวครับ OPD IPD OPD IPD ตอนนี้เรายังไม่มีกรมทรรม์ประเภทนี้เพิ่มมาให้อยู่นะครับแต่เราก็อยู่ระหว่างการศึกษาดูว่าเราจะสามารถจะปรับเพิ่มความคุ้มครองนะครับ mm hmm. ออกเป็นกรมทรรม์ชุดใหม่มาให้เพื่อให้ประชาชนสามารถจะเลือกซื้อแล้วก็มาดูแล mm hmm. เจออีกได้หรือไม่อย่างไรครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผมอยากจะเรียนกับท่านผู้ชมจริงๆว่า mm hmm. ออที่ประชาประกันไทยเราเข้าใจแล้วก็เห็นใจท่านผู้ม่มาช้สิทธิทุกๆท,ท,ท่านนะครับ แล้วก็ขอ,อยืนยันว่าที่พิพ่ยักากันไผเนี่ยไม่เคยมีประวัติหรือแนแนวความคิดในการที่จะบ่ายเบี่ยงหรือปฏิเสธหรือแม้กระทั่งประวิงการจ่ายค่าสินใหม่นะครับเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่สถานการณ์โควิด hmm. เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าเราออกมาช่วยเหลือประชาชนและสังคมตลอดเวลา mm hmm. นะครับในช่วงแรกๆเราเป็นบริษัทแรกๆเลยที่เป็นคนให้กรมธรรม์ฟรีในเรื่องของการฉีดวัคซีนเราเป็นบริษัทที่ออกมา,มาลงในเรื่องของการให้ PPE ต่อสถานพย mm hmm. าบาล หลากหลายอย่างที่เราทํารวมไปถึงในเรื่องของการที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนหรือชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่พยากันภัยเรามีความมุ่งมั่นและก็ยึดถืออยู่ตลอดเวลาว่าถ้าผู้ประกันภัยของเรานะครับมีอาการบาดเจ็บหรือมีอาการป่วยจนเข้าเงื่อนไข,ขของการคุ้มครองของสัญญาประกันภยัยเราพร้อมจ่ายทุกกรณีนะครับแต่ยอมรับว่าในขณะนี้นะครับปริมาณเคลม อาจจะมากเป็นพิเศษมากกว่าเหตุการณ์ปกติหลายเท่านั้นนะครับ,รบซึ่งอาจจะมีความล่าช้าไปกว่าปกติแต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าทิพยประกันภัยทําทุกวิถีทางที่จะสามารถชดใช้ค่าเสียหายตามสัญญาประกันภยัยให้กับผู้เอาประกันภยัยของเราให้ได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วนมากที่สุดครับเอาล่ะครับครบถ้วนทุกประเด็นนะครับวันนี้ขอบคุณดรสมพรสืบทวินกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษ,รษัททิพยากรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและกรรมาการผู้จัดการใหญ่ บริษัทที่พยับประกันภัยจำกัดมหาชนครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับเค,ค,คลียนะฮะท่านผู้ชมฮะย้ำอีกทีคีย์เวิร์ดสำคัญว่าถ้าเราทำประกันแบบชดเชยรายได้เอาไว <S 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 ้ไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือโรคอะไรก็แล้วแต่นอนโรงพยาบาลเราไปเบิกค่าชดเชยรายได้เนี่ยนะฮะปัจจัยนสำคัญที่สุดเลยคือใบรับรองแพทย์คุณหมอต้องเขียนละเอียดหน่อยนะฮะว่าความจำเป็นทางการแพทย์ ทำไมต้องนอนโรงพยาบาลเพราะปกติหมอแกก็จะเขียนสั้นๆตามสไตล์คุณหมอใช,ใช่ไหมฮะแล้วบางทีเนี่ยบริษัทประกันเขาก็มองอ่าดูแล้วยังไม่เห็นความจะเป็นทางการแพทย์ว่าทําไมต้องนอนโรงพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนายเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านเสียเวลาต้องวิ่งกลับไปโรงพยาบาลพราโรงพยาบาลคงก็เยอะอีกใช่ไหมฮะให้คุณหมอเขียนละเอียดเลยหรือไม่ก็แนบประวัติการรักษาขอจากโรงพยาบาลนี่แหละส่งไปแฝกเคไปนะฮะเราผมว่าถามให้ทุกท่านแล้วนะฮะว่าเ จะเคลมประกันเนี่ยตอนนี้คิวมันยาวจริงๆเอาช่องทางไหนของทางทิพยะที่แบบว่าวิ่งตรงไปตรงที่สุดเลย t i ป Flash ชเคลมครับเป็นแอปพลิเคชันนะฮะโหลดมาได้เลย iOS Android Tip f ทิ s h c แฟลชคนี่แหละฮะ,ค,ะคือผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเคลมเขาเลยนะเขาบอกว่าเร็วกว่าอีเมลอีกอนะะเพราะอันนี้เนี่ย ถ้าเป็นอีเมลต้องรอคนไปนั่งเปิดนั่งอ่านดาวน์โหลดเอกสารอะไรกันวุ่นวายแต่ถ้าทิปแฟลชเคลมคือวิ่งตรงไปที่ฝ่ายเคลมของเราเลยแล้วหลักฐานการอัปโหลดง่ายมากท่านมีใบเสร็จอะไรมาใช่ไหมฮะท่านก็เอากล้องมือถือนั่นแหละถ่ายภาพปึ๊บถ่ายเสร็จก็กดอัพโหลดเข้าไปในแอปทิปแฟลชเคลมแค่นั้นแหละฮะนี่คือช่องทางที่ตรงที่สุดเร็วที่สุดทางทิพย ฝากแจ้งมานะครับสะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปยื่นเองด้วยนะคะแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วค่ะ